กลายเป็นโพสต์ไวรัลในโลกออนไลน์ค่ะ เมื่อผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ที่มีชื่อว่าพันไม้แก่น ได้โพสต์รูปภาพตัวเองที่โดนแมลงปริศนาต่อยปากจนปากบวม พร้อมถือลูกชมพู่อยู่ในมือ ในกลุ่ม เฟซบุ๊ก นี้ตัวอะไร พร้อมระบุข้อความว่า ตัวอะไรคะ โดนต่อยค่ะ ไม่แน่นหน้าอกกินยาแก้แพ้แล้ว และชมพู่หวานกรอบมากค่ะทุกคน กินไปน้ำตาไหลไป งานนี้ค่ะ ชาวเน็ตพากันคอมเมนต์กันสนั่น พร้อมระบุว่าไม่รู้จะขำหรือว่าสงสารเจ้าของโพสต์ดี โดยชาวเน็ตค่ะก็ได้ตอบให้เจ้าของโพสต์คลายสงสัยว่าแมลงที่กัดเจ้าตัวก็คือแตนนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ขอโทษที่ขำครับ มองหาอยู่นานเลยค่ะ จ้องแต่ปากพี่มันเด่นเหลือเกิน หายไวๆนะคะ ในรูปมีชมพู่สามลูก แล้วมันก็เลือกที่ต่อยเนาะ แตนห่อตัวเล็กๆ พิษไม่มาก จะบวมและคันๆ รังแบบนี้ไม่ใช่แตนลิ้นหมา แต่ลิ้นหมารังจะยาวลงมาด้านล่าง และตัวจะโตกว่านี้ เอ็นดู และอีกจำนวนมากเลยล่ะค่ะ